อาเลิศหยังแต่เช้า เอ้ย ถาคุณพาเงียบๆได้เป็นหยัง โอ้ยอยากเรียนอยากเรียนแห้ง
ลูกเก่ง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 มากเลย
ไอ้นี่จี้หลายเนาะ
อืม
เออเออ เออมันก็ได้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 
เอ้ยเอ้ยมันจะแข็งแรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเอาละมันจะเมื่อยเอาละเอาละ
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยพอแล้วลูกเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
เฮ้ย อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่จับมันนี่จับมันนี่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 จับมันนี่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  เบิ่งนั่นเบิ่งนั่น เบิ่งเพื่อนนั่นเดี๋ยวเพื่อนตกใจ เดี๋ยวเพื่อนตกใจ
บ่กินยาเว้ยมื้อนี้
บนหยา
บ่อยากเลยบ่บินบ่อยากเนาะ
เดี๋ยวเพื่อนตกใจเลยน่ะ
บ่บินบ่จัก
บ่จักดอก
โมงหนึ่งแล้วบ่
โอ้ยอีกจักหน่อยพู้นตั่วนี่หกโมงห้าสิบ
เออ เรามาฮอดแล้วโมงอยู่ ได้ดอกหมู่พวกมันหลายก็สิถามกันเออดีแล้วล่ะ หนูนาก็ได้
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ ไปไสล่ะนั่นไปหาเห็ดบ่บัดนี้
มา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 เดี๋ยวหลงป่านะ
เออหลงป่า
แน่นนะ
หลงป่าอยู่ในวัดอยู่ในป่าเด้อบัดนี้
มามา อืมอยู่ในป่านะ
ฮะ บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เด้อบัดนี้
อืม หลงป่าแม่ตามหาไม่เจอนะ
จ้างหน่วยกู้ภัยได้
อืม เนี่ยบ่จักในป่าแถวนี้เดินไปไสไปไสนี่ เขาในป่าแล้วเราบ่รู้ก็อันตราย